วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันทำการศึกษาวิชาอายตนะยมกะการสี่ปุคโลกาสะ เปิดหนังสือไปที่หน้า สองร้อยยี่สิบแปด เป็นคู่จักขากับมนา อนุโลมะในอนุโลมะปุจฉา สันนิษฐานจักขากำลังเกิด <coughs> สังสยะท่อนแรก แต่มนาไม่เคยเกิด ท่อนที่สองมนาก็เคยเกิด เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐานจักขากำลังเกิดก็ต้องเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้ แล้วก็เป็นขาเกิด ก็ได้กามขาเกิด กับรูปขาเกิด จากนั้นสังสยะท่อนแรก ต้องการองค์ธรรมที่แต่มนาไม่เคยเกิด เราก็ไปดูในสองภูมินี้ ภูมิไหนที่มนาไม่เคย มี มีสุทธาวาสอยู่ในรูปขาเกิดด้วยนะ นะ ก็ได้สุทธาวาสขาเกิดมา เพราะว่านี่คือการสองปุคโลนะ ได้สุทธาวาสขาเกิด องค์ธรรมก็คือนาคามิผลบุคคลหนึ่งนะ ซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิที่เรียกว่าธรรมาขาเดียวต้องเรียกนะ ที่เรียกว่าอุปาทกณธรรมังคีขอรูปาวจระปัญจมาฌานปฏิสนธิจิตหนึ่งเจตสิกสามสิบกามชกลาภสี่ กับสุทธาวาสภูมิห้านะเป็นปุคโล ต้องใส่กับ จากนั้นสังสยะท่อนสองท่อนหลังนะ ต้องการองค์ธรรมที่มนาก็เคยเกิด ก็ต้องเป็นกามขาเกิดแล้วก็รูปขาเกิดที่เหลือนะ รูปที่เหลือ ก็ได้กามขาเกิดรูปขาเกิดอันเว้นสุทธาวาสกามรูปรวมกันเป็นปัญจขาเกิด เท่ากับว่ากำลังเกิดในปัญจเว้นสุทธาวาส องค์ธรรมก็ได้แก่ปุสีผลเสกขะสามอันมีจักขุเกิดได้นะตรงนี้ก็ใส่เหมือนกันนะ <coughs> อันมีจักขุเกิดได้ ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปาทกณธรรมังคีของปัญจโวการะปฏิสนธิจิตสิบห้าเจตสิกสามสิบห้ากามชกลาภสามเจ็ดสี่ กับปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้า ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะมาดู วิสัชนากันดูผ่านองค์ธรรมนะพยายามดูเทียบดูผ่านกับองค์ธรรม เพราะมันเชื่อมโยงกัน หมวดแรกได้สุทธาวาสขาเกิดหรือกำลังเกิดในสุทธาวาสเราก็เลยวิสัชนาว่าสุทธาวาสังอุปปัชชันตานังนะ ส่วนหมวดหลังได้ปัญจขาเกิดหรือกำลังเกิดในปัญจปกติเราก็จะวิสัชนาว่าปัญจโวการังอุปปัชชันตานัง แต่แต่เราตรงนี้เราไม่ได้วิสัชนาอย่างนั้นก็มีเหตุผลนะ <coughs> มีเหตุผลอยู่สองประการ ที่เราไม่วิสัชนาว่าปัญจโวการังอุปปัชชันตานังตามองค์ธรรมโดยตรงเลย เรากลับไปวิสัชนาว่าอิตเรสังสัจขุกานังอุปปัชชันตานังไม่มีคำว่าปัญจโวการังด้วยซ้ำ เอาทีละประเด็นประเด็นแรกที่มีอิตเรสังเพราะว่า หมวดแรกมีสุทธาวาสซึ่งแบ่งออกไป จากรูปขาเกิดไปเป็นองค์ธรรมหมวดแรกก็เลยต้องใส่อิตเรสังมาเพื่อให้รู้ว่า สุทธาวาสไปในหมวดแรกแล้วหมวดหลังเนี่ยในรูปเว้นสุทธาวาสหรือไม่มีสุทธาวาสแล้วก็เลยใส่อิตเรสังนะ ส่วนสัจขุกานังเนี่ย นอกจากจะ ตามสันนิษฐานแล้ว นะ แล้วยังคลุมถึงว่า นะเกิดกำลังเกิดในปัญจะ ไปในตัวได้ด้วยนะคำว่าสัจขุกานังอุปปัชชันตานังเนี่ย ถ้าเราไปวิสัชนาว่าสมมุติเราจะวิสัชนาว่าอิตเรสังปัญจโวการังอุปปัชชันตานังมีอิตเรสัง ยกเว้นสุทธาวาสโอเค แต่ว่าปัญจโวการังใช้แทนว่าใช้แทนคำว่าสัจขุกานังเนี่ย มันจะไม่โอเคเพราะว่ามันจะไปหมายถึงองค์ธรรมที่จักขาบกพร่องได้ด้วย แต่โดยความเป็นจริงจริงๆอ่ะคำว่าปัญจโวการังเนี่ยนะ ซึ่งรวมรูปไปในตัว <coughs> ส่วนใหญ่ก็จะ ใช้กับ จักขาเกิดได้นะจะจะไม่ใช้กับจักขาบกพร่องอยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อความชัดเจนนะ แจ่มแจ้งนั่นแหละแล้วก็ด้วยความที่สันนิษฐานเองก็นี่จักขากำลังเกิดด้วยไงสัจขุกานังอยู่แล้วไง ประมาณนั้นเลยนะเหตุผลสองประการหลักๆจากนั้นเราก็จะมาอ่านพร้อมกันนะหน้าสองสองแปด <coughs> ยัสสะยัตถาจักขายตนังอุปชาติตัสสะตัตถามานายตนังอุปเชฏฐาติ จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด มานายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาสุตตาวาสังอุปปัชชันตานังเตสังตัทธะ จักกายตนังอุปชาติโนจะเตสังตัทธามนายตนังอุปชิตถะ อิตเรสังสัจกุกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัทธะ จักกายตนันจะอุปชาติ มนายตนันจะอุปชิตถะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในสุตตาวาสภูมิในภูมินั้น จักขายตนะกำลังเกิดแต่มนายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลที่มีจักขุเกิดได้ที่นอกจากสุทธาวาสอุปปัชชันตะ เหล่านั้นกำลังเกิดในภูมินั้น จักขายตนะก็กำลังเกิดมนายตนะก็เคยเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่อนาคามิผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีขอรูปาวจระปัญจมาจารปฏิสนธิจิตหนึ่ง เจตสิกสามสิบ กามจักลาภสี่กับสุทธาวาสภูมิห้า และปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลสามอันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีของปัญจโวการะปฏิสนธิจิตสิบห้า เจตสิกสามสิบห้ากามจักลาภสามเจ็ดสี่กับปัญจโวการะภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุตตาวาสภูมิห้า องค์ธรรมของสันทยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น